เออทำไมต้องหูแดงอ่ะ เออดูดิ
สวัสดีค่ะ มุกดานรินทร์รักค่ะ
เข้มหัสวีร์ครับ
หนูจะพูดยังไงพี่อันนี้ให้ผู้ชายพูดเถอะ
เกลียดการโยนอ่ะ
ไม่
เออ
ครับ
อย่าง love scene ถามจริงอ่ะมันต้องคุยยังไงกันบ้างแต่ละคน
ก็
โอ้ย นิดหน่อยเราไม่ต้องคุยกันเยอะ
คุยแค่นิดเดียวค่ะ เพราะว่าเขาก็รู้กันอยู่แล้ว
ขออนุญาตนะครับทำงานนะครับพี่
อืม
<laughs> ขออนุญาตนะครับก็จะส่วน
เออ
อ่า
ใหญ่ขออนุญาตเราจะให้ผู้จัดกับผู้กำกับไปขอให้ ส่วน
ใช
อ๋อ
ส่วนสอ่งเราก็จะแบบ ขอกันเออนี่นี่
เงียบๆมองหน้ากันก็รู้แล้วค่ะว่าแบบว่าต้องเล่นประมาณนี้นะนะก็โอเคตกลงกันจบ
อ่า แต่พออย่างเราพอมันตัดออกมาเป็นแต่ละตอนอะเราได้ดูมา
ดูค่ะ
แล้วรู้สึกว่ามันหูมาว้าวมา
ว้าวสุดกันซีนแรกแล้วค่ะ
เออ
คือหลังจากนั้นเราก็เราว่ามันไม่มีอะไรจะแรงเท่าเท่าตอนหนึ่งแล้ว
อืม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 
เรารับได้มีตอนหนึ่งตอนเดียวที่เราต้องแบบ ปิดตาแล้วก็เปิดตา
อ่าอ่า
นิดนึงค่ะ
เออ
เก่งไหมถามว่าแรกๆก็เก่งค่ะแต่พอมันเป็นซีนแบบเนี้ยมันเก่งไม่ได้ <laughs> ถ้า
อ่า
ถ้ามันเก่งก็คือมันก็ต้องอีก take อีก take แล้วมันจะไม่จบสักทีเราก็ถ้าเป็นซีนอย่างเงี้ยเราจะมีสมาธิค่อนข้างเยอะเพราะเราอยากให้ให้ให้มันเป็น take เดียวใช่ค่ะ
เออเออ เทคเดียวผ่าน อ่า ดูหน้าเราดูภูมิใจดูยิ้มมีความสุข
ละครดีผมก็ดีใจ
อ
อ
ื
ทุกคืนชอบ
ม
ม
ละครผมผมก็ดีใจ
อืม
อื มอย่างนี้
ทุกคนชอบคู่ของเราเราก็ดีใจ
อืม
เออพูดดี
เก่งมาฉาก
ครับ
love scene
ก็ก็มีบ้างครับเพราะว่าเราเราค่อนข้างที่จะให้เกียรติผู้หญิงมากๆ
อืม
เราไม่ค่อยแบบ คือมัน
แม่ไอเลย
เอาเข้มตอบสิเข้ม สติ
เร็วดิ
เออ
แล้วไง
นั่นแหละครับคนเราให้เกียรติผู้หญิงอยู่แล้วแล้วแล้วการที่เรามาเจอหน้ากันเลย
เออ
แล้วเรายังไม่ได้รู้ถึงความสัมพันธ์ของเรามันถึงขนาดนั้นน่ะแล้วเรามาจูบเขาเลยเนี่ย
อ่าอ่า
มันก็เกรง
อืม
เกรงอยู่แล้วครับ
ถามผู้กำกับถามพี่โน่ไหมว่าพระเอกต้องทำขนาดนี้เลยเหรอครับ หรือว่ารู้สึกว่าเออชอบ
เออถามถาม
เอาเอาจริงๆถามจริงๆถามจริงๆแบบห้ามโกหกเลยเพราะกล้องจับอยู่
เออ
จากใจแล้วชอบอ่ะ
ฮะ
อย่ากัดลิ้นกัดลิ้นมันมีพิรุธ
ชอบจูบเหรอพี่
เออ
เออ
มันก็ดี มันก็ดี
ให้มันเต็มปากเต็มคำ
อ่ะ
ว่าโอเค
ก็ ในละครมันก็ดีครับ
อ่ะถ้ามุกดาไม่ได้อยู่ตรงนี้มุกดาแป๊บหนึ่งไปเข้าห้องน้ำ
ไม่อยู่แล้ว
อ่ะเรารู้สึกยังไงฉาก love scene เราโอเคไหม happy ไหม
ก็พี่ผู้กำกับว่าโอเคผมก็โอเค
เข้มลิ้นเป็นอะไรพี่อยากรู้ว่า
ฮะ
ลิ้นมันดูพันๆเนอะ
ครับ
เออทุกคนดูรุนมากเลยอ่ะ
คือมันมีฉากบู๊ด้วยนะพี่ เราเปลี่ยนไปเลยเราเปลี่ยน
อันนี้มีฉากบูด้วยเหรอ
ก็กลับไปฉากบูแล้ว
มี
ทำไมที่บ้านเปิดไม่มีบูเลยอ่ะ
อื ม
ฝนตกกระท่อมเออฝนตกอากาศเปลี่ยนอีกแล้วว่าเออ
บะบะเอ่อ
เอาให้เต็มที่เลยแค่อยากทำอะไรก็พูดเลย
นี่เขาเปิดทางแล้ว
เอ่อ โอเคก็มันก็ดีครับ
ทำไมเขินหรือขึงหรือไงเกรงเกรง
มัน
เสีย
กลัว
มันมันมันก็เสียทรงหน่อยอ่ะก็
อาการอ่ะเรา
ๆอ่า
คือ
เสียทรงคือ
ครับ
เนี่ยพอมันอันนี้มันไลฟ์ออกตอนนี้ไลฟ์อยู่แล้วคนก็ต้องรู้สึกว่าเราชอบเขาจริงนะ
อ๋อเราต้องแก้ต่าง
อ้าวแก้ต่างเพื่ออะไรอ่ะ
อ้าว ก็ฉันให้เธอแก้ต่าง
ฉันแก้ต่างทำไมอ่ะ
อ๋อ
อันนี้เธอ
ก็เออนั่นแหละผมไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องแก้ต่างอ่ะก็
อ้าว
มันก็เป็นไปตามนั้น
ชอบจริง จริง ชอบจริง
ได้ฟังที่เขาชงไหมเมื่อกี้
เนี่ยมุกดายังเข้าใจเลยอ่ะ
อะไรนะ
มุกดาเข้าใจใช่ไหมในสิ่งที่พี่สื่อสารไปให้เข้มตอบ
เข้าใจ
แต่เข้มดูเหมือนเกรงใจตอบไม่ได้เยอะ
วันนี้เข้มค่อนข้างลอยตั้งแต่เมื่อกี้แหละ
อ่าอ่า
ไม่รู้ว่าลอยอะไรค่ะ
พอมันเล่นสนิทกันมากๆอย่างเงี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์ส่วนตัวสนิทกันมากขึ้นมา
ก็
ก็สนิทนะ
ก็พูดได้ค่ะก็สนิทก็
สนิทกันทั้งกองนะ
อ่า
ก็มันก็สนิทขึ้นกล้าพูดอะไรกันมากขึ้นไม่ได้แบบมานั่งเก่งกันขนาดนั้นค่ะ
อ่า มาเข้มชอบมุกดาไหมก็ชอบไหม
อ๋อ เขาถามเข้ม
เออเห็นไหมมุกดาก็อยากฟังเนี่ยพี่เห็นไหมผู้จัดอยากฟังไหม
ก็
คำถามคำถามสุดท้ายแล้วเราจีบเขาไหม
ไม่ไม่ไม่ ผู้จัดอะรู้อยู่แล้ว
อ่ะรู้ว่า
ต้องให้เขาพูดเอง
อ่ะเข้ม
มัน
คำถามสุดท้ายแล้วอ้าว
มันก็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 คือผมเดี๋ยวออกตัวล้อฟรีมันมันไม่ดีมั้งผมว่า
เออ
เป็นเพื่อนกัน
ค่อยๆไปเออเป็น
เออ
เป็นเพื่อนกันดูกันไปนานๆอยู่กันยาวๆเป็นเพื่อนกันดีกว่าดูแลกันดี
เพื่อนกัน
อ๋อ
กว่า
หันหน้าดูมุกดามุกดาถ้าเขาจีบเราโอเคไหม
เขาไม่จีบหรอก
เออเขาไม่จีบหรอก แล้วมองอย่างนี้หมายความว่าอะไร
นะ
ก็บอกอย่างที่บอกค่ะคือรู้ประมาณนึงว่าเข้มเป็นคนยังไงคือเขาก็เป็นคนที่เวลาดูใครเขาก็ดูนาน
เออ
ใช
ก็รู้ว่ากว่าเขาจะแบบ
่
เจอคนที่เขาอยากจีบก็อีกประมาณนึงแล้วค่ะ